ที่ทำ everything ได้ทุกอย่าง <laughs> จัดเสื้อผ้าได้เป็น costume ได้ เป็น costume ได้นางก็จะ เริ่มต้น เลยทำผมมาก่อนทำผมทำ อะไรเงี้ยมาก่อนครับ แล้วก็ นางกับสี่ ส่วนบอสในบทบาทต่างๆ งานของบอสนางก็จะส่วนดี คือจะมีสองคนที่ส่วนดีคือแม่แซม กับมาเดี่ยวจะเป็นแผนกส่วน แผนกส่วนแปลว่าแผนกช่วยเหลือคือช่วยเหลือเกินหน้าที่ที่มอบหมายให้ คือมาทำแค่ผม แต่ว่า บางอย่างอ่ะเหมือนกับทำหนึ่งสองสามสี่ที่ทุกคนเห็นเนาะบางทีก็ไม่ใช่หน้าที่ แต่ว่าก็ทำเพราะว่าเห็นว่าแบบบอสมีภาระอะไรเงี้ยเพื่อจะซอยด้วยความเต็มใจเอออันนี้คือเป็นสิ่งที่เห็นอยู่เสมอมา FC เลยครับจะเห็นเนาะ ก็คือจะมีเหมือน มีสองคนถ้าเป็นแบบว่าเป็นแบบ ติดตามบอบบี้เลยก็จะมีน้องเบนซ์นะครับแล้วก็จะมีมาเดี่ยวมีแซมมี่สินะแต่ว่าเบนนี่เพิ่นสิมีแผนกท้ายคลิปอย่างเดียวผู้ชายเนาะเขาเป็นผู้ชายกับสีซ้ำผู้ชาย แต่ว่าความเป็น LGBTQ เนี่ยจะมีความคิดสร้างสรรค์จะมีความ คิดงานเหมือนงานกลุ่มปิดงาน special อะไรเงี้ยนางก็จะเป็นคนคิดงานอะไรอย่างนี้เก่ง ถ้าเป็นงาน special งานกลุ่มปิดงานแบบคิดพวกเกมพวกอะไรแบบอย่างสิก็คือต้องโยงให้นางเลยเรื่องนี้ก็คือต้องโยงให้นางคิดเลยเพราะว่านางจะมีความแบบเออไปเอาแล้วเอาอันนี้อันนั้นมาจับใส่กันรังสรรค์ให้เป็นงานแบบ งานรุ่นใหม่เออ เหมือนงานบ่เท่าไหมงานไม่เท่า งานไม่เป็นแบบกุ๊กกูก็คือนางก็จะ create ออกมาให้ทำ โมง9 โมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองคือทำเป็นตารางมาให้เป็นระบบระเบียบดีมาก ถือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้บุคลากรที่ดี คนใกล้ชิดที่ดี อยู่พอสมควรมาก ๆ เลย เพราะว่า คนรอบข้างผมนี่จะมีแต่คนที่มีความสามารถ แล้วก็ support เราในเรื่องของหนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่คือ support เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแนวคิดเรื่องการทำงานเรื่อง นั่นนี่นู่นเพราะบางเทื่อข่อยกะสมองตัน แต่ว่าก็โชคดีที่คนรอบข้างกันถือว่าเป็นคนรอบข้างที่มีต่อความคิดคนที่เรียนจบมามีการศึกษา อันนี้ กล้าพูดได้เลยว่าคนที่อยู่รอบข้างผมมีแต่คนมีการศึกษา แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะ เขาก็จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับบอสบิ๊กเอออาทิเช่น ระบบนั้นระบบนี้อันนั้นอันนี้ทำแบบนี้แบบนี้สิ่งบางเถื่อก็คือพอๆสินะ หรือว่าบางทีผมตั้งโจทย์ว่าฉันต้องการงานประมาณนี้นะ มาเดี่ยวนะแซมมี่นะอะไรเงี้ยแล้วก็ จะโยนให้ทำมาให้หน่อยนะ ก็ทำมาให้ ในแต่ว่าเราอาจจะวางไว้แค่5%แต่ทำให้เราอุ้ย20%อุ้ยเกินจริงสินะก็คือถือว่าเราก็มีแต่คนที่อยู่ใกล้ชิดมีแต่คนที่มีคุณภาพ แล้วก็ ประสิทธิภาพและความขยันความกระตือรือร้น แล้วทำงานไม่ค่อยได้หวังผลตอบแทนเยอะทำไปก่อน เพราะว่าอยู่ สุดท้ายแล้วเขาก็อยู่ที่นี่เขาอาจจะเป็นคิด คือสิ่งที่ข่อยเห็นคนใกล้ชิดข่อย รถคันเดียวกันนะถ้ารถคันเดียวกันนั่งด้วยกันเนี่ย มีไม่กี่คน ก็จะมีแซมมี่มีมาเดี่ยว มี นัตตี้มีเบนสินะหรือถ้าเกิดคนที่ใช้สมองคิดช่วยผมเนี่ยก็จะมีแซมมี่กับมาเดี่ยวในการคิดงานในการ1 2 3 4จะคิดงานโดยที่ไม่ได้หวังเงินมาก่อน จะคิดว่า เออทำซอยกันช่วยบอสอันนั้นอันนี้ คือ คนที่ควร support หรือว่าให้มาลงมาอะไรเนี่ยสองคนนี้ก็ควรที่จะให้มัดเดี่ยวหรือแซมมี่ควรที่จะให้มากๆเพราะว่าคิดงานช่วยบอสเยอะอยู่เออวางแผนนั้นนี่นู่นช่วยเยอะอยู่ เออ แล้วก็กัน1 2 3 4เยอะอยู่หมายว่ากันคือหนึ่งอะไรไม่ดีอะไรสแกนอะไรอย่างนี้ช่วยได้เยอะพอสมควร อันนี้เพื่อนได้ฟังว่าเป็นแบบนี้นะคนรถตู้สารสาคือรถตู้ของผมหนึ่งคัน แต่บุคลากรคนอื่นนี่ก็ไม่ว่ากัน เขาก็จะทำงานตามเนื้องาน จ้าง300กูทำ300แต่สองคนนี้ไม่ใช่ จ้าง300ทำ5,000ก็มี อันนี้สิ่งที่เราเห็น แล้วก็ FC ก็เห็น อันนี้ก็คือพูดให้ฟังว่าเป็นความจริงคือ รู้จักมา1 ปี จ้าง300ทำ5,000จ้าง5,000ทำ50,000ไม่จ้างก็ทำเพราะว่าอยู่กินด้วยกัน ติดตามตลอดบอสไปไหนไปแต่กับบอสฉันกินยังไงกินน้ำจานมือฉันพักที่ไหนคือพักที่เดียวกัน คือมันเป็นแบบนี้นะครับ เราทำงานกันแบบ คือถ้าเกิดจะมองในเรื่องผลประโยชน์เนาะมันก็คงอยู่ด้วยกันยาก พูดถึงว่าเพราะผมเป็นคนที่ทำงาน ก็หลากหลาย มันก็ถ้ามีผู้ช่วยดีมันก็ดีเหมือนตอนนี้ที่มีผู้ช่วยดีก็ถือว่าดีตลอด ถึงแม้จะเป็นภาพออกไปหลายๆคนว่าอาจจะมองว่า มาเดี่ยวนางแรงอะไรนี่แต่ว่า เบื้องหลังของความแรงอ่ะ มันจะมีความเรียบร้อย มันจะมีความครบงานงานจบ แต่คนไทยหรือว่าคนทั่วไปไม่ชอบคนแรง ไม่ชอบคนแบบ ปึ้งปังปึ้งปังอาจจะไม่ชอบมีเห็นและคิดว่าเป็นคนไม่ดี แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังของอย่างนั้นอ่ะ มันจบด้วยความสำเร็จความเรียบร้อยของเนื้องาน ความ ประสิทธิภาพของเนื้องานมันมี แต่ข้างหน้าอาจจะเป็นดุร้าย อาจจะเป็น ภาพไม่สวยงาม ไม่สวยหล่อ แต่หลังบ้านจบ มันจบ อันนี้จะพูดให้ฟังในเนื้องานเหมือนแซมมี่นี่ก็วิ่งงานแม้กระทั่งงาน ฟินขับงานโตเกียวงานอะไรเงี้ยนะวิ่งทุกงานทุกอย่างที่บอสบิ๊กสั่ง ไปหมด ไม่ถามค่าจ้างก่อนทำงานทำงานแล้วก็ทำไปเลยสิแม่ ลางงานก็ไม่ได้ค่าจ้างก็ทำเพราะหนึ่งชอบสอง อยากทำสามก็เห็นว่าบอส1 2 3 4ก็ทำช่วยบอสจบ แต่คนอื่นไม่รู้มันมีหลายๆประเภทพนักงานในบริษัทมีหลายประเภท ประเภทที่ว่าทำตามคำสั่ง งานบุญงานกุศลไม่ได้เงินก็ไม่มา มีสิกมี คืออย่างงานบริษัทนี่เป็นงานที่ไม่ได้เงินสิ จะเห็นได้ชัดว่าถ้างานไหนไม่ได้เงินก็ไม่ค่อยได้มา ก็มีบางคน หรือบางคนติดภารกิจก็ไม่ว่ากันแต่บางที เท่าที่เห็นรถคนใกล้ชิดผมนี่ อันนี้เห็นชัดเจนว่างานบุญงานไม่บุญ งานบริษัทงานช่วยไม่ช่วยมาตลอด ไม่ได้ถามเรื่องเงิน ถามแค่ว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไร ต้องช่วยเรื่องอะไรบ้างคะจบ อันนี้คือสองคนนี้ อันนี้คือว่าเดี๋ยวแซมมี่คือจะถามแค่ว่าพรุ่งนี้ทำอะไรบ้าง แต่ไม่ถามว่าพรุ่งนี้ทำแล้วจะได้อะไร ได้ค่าตอบแทนยังไงไม่ถาม อันนี้คือสิ่งที่พูดจากความจริงเนื้อจริงหมดไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ย่องปอตามเนื้อผ่า อย่าลืมสร้างโรงอาหารได้ครับ แม่คิง โอ้ยพึ่ง เฮ้ยเมีย มือเดี๋ยวบอกอีพี2เดี๋ยวบอก จังสี่ละเนี่ย ทุกคนรู้จักบุคลากรในค่ายผมหมดก็อยากรู้จักทุกคนเนี่ยแหละสิ่งที่ผมทำอยู่ บุคลากรผมในค่าย ทุกคนรู้จักหมด ทุกคนรู้จักหมด อยากรู้ที่มาของแม่คิง แม่คิง เว้ยรู้อยู่ทำทายอยากรู้เอ้ยแม่คิงพูดไม่ได้อันตราย มันหลายสัดส่วน แต่แม่คิงเป็นคนอำเภอเลิงนกทา เป็นรุ่นพี่ ของฟินแหง เป่าว่าได้ มาเด้อแม่แซ่บมาแต่งหน้าแม่แซ่บมาลูกมาแต่งหน้าแม่เร็วๆเป่าว่าได้ เพิ่นจิจับ เพิ่นจีฟอง